เห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกชื่นใจ เมื่อน้องต้นข้าวไปทำการแสดงที่งานประจำปีปิดทองหลวงพ่อโต วัดโสภณาราม บ้านขอม ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เรียกได้ว่าก็เป็นภาพ แห่งความสุดประทับใจที่มีแฟนเพลง เรียกได้ว่ามานั่งชมการแสดงคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าว เยอะมากมายมหาศาลเลยสำหรับงานที่ สมุทรสาคร เป็นอีกภาพหนึ่งที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเห็นแล้วต้องประทับใจ สำหรับงานเมื่อวานหรือเมื่อคืน ภาพที่สุดประทับใจมากๆที่น้องได้ไปทำการแสดงที่นี่ เรียกได้ว่าน่าจะเป็น ครั้งแรกของน้องต้นข้าวนะครับ เป็นงานประจำปีเหมือนจะเป็นวัน สุดท้ายนะ น้องก็คือเป็นศิลปินที่มาปิดท้ายของงานนะครับ เรียกได้ว่ามีพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลง ชาวสมุทรสาคร ต่างตั้งหน้าตั้งตารอที่จะชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวกันแบบ เยอะมากๆนะครับ เรียกได้ว่าก็น้องก็มา แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะ สร้างความประทับอกประทับใจให้กับชาวสมุทรสาครกัน ได้อย่างแบบ เยอะมากมายแน่นอน เรียกได้ว่าน้องมาในลุค การแต่งตัวก็ธรรมดานะ เรียกได้ว่าก็เป็นภาพที่สวยงามนะ น้องก็ขนเพลงเพราะๆมาฝากพ่อแม่ชาวสมุทรสาครกันหลายบทเพลงกันเลย เรียกได้ว่าช่วงแรกก็จะเป็นการร้องเพลง สุดซึ้งสุดประทับใจ เรียกได้ว่าเสียงของต้นข้าวสะกดพ่อพ่อแม่แม่ ด้านหน้าเวทีหรือคนที่ ชมทางไลฟ์สดก็เรียกได้ว่าก็โหนะ โดนเสียงของน้องสะกดเข้าไป ทำให้หลายๆคนถึงกับเคลิบเคลิ้มกันเลยทีเดียว เรียกอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับ มันเพราะมากๆนะสำหรับเสียงของน้องก็ไม่เคยตกนะครับ ช่วงนี้น้องก็ เสียงมาเต็ม เรียกได้ว่าน้องก็น่าจะ ไม่มีอาการป่วยใดๆนะ การแสดงของน้องก็ดำเนิน ไปได้ด้วยดีนะ หลายๆคนก็ ชื่นชมนะ เป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะครับ ที่แฟนเพลงต่าง เรียกได้ว่าแสดงความคิดเห็นกันแบบดีๆ เยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวลองมาชม ความคิดเห็นของพ่อพ่อแม่แม่ที่คิดเห็นนะครับ จะว่าอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวลองมาดูกัน สำหรับท่านนี้นะครับ คืนนี้หน้าเวทีสนุกมากครับหัวหน้าทำอะไรก็ทำไปเล่นอะไรก็เล่นไปครับ เวทีเป็นของหัวหน้าแล้ว สิ่งไหนที่คิดว่าทำให้ผู้ฟังหน้าเวทีสนุกและมีความสุขได้ทำไปเลยจ้า ผมในฐานะทางผู้ชมทางไลฟ์สด ทางบ้านนั่งดูนอนดูยืนดู ขอชื่นชมและรับชมแบบมีความสุขเท่าที่มีครับ ไม่ได้ไปรับชมหน้าเวทีแบบพ่อพ่อแม่แม่ น้องๆแฟนเพลงในงานขอบอกว่าทุกงานที่หัวหน้าแสดงนับว่าสุดยอดครับ อย่าไปสนใจ คอมเมนต์ที่แย่ๆบั่นทอนจิตใจทำให้เสียสมาธิในการแสดงเราเลย นักร้องคนเดียวจะมาทำตามใจผู้ชมเป็นหมื่นเป็นแสนสมบูรณ์แบบมีใครทำได้หรอกผมเชื่อแบบนั้น มีถูกใจบ้างขัดใจบ้างเป็นธรรมดา แค่ทำแล้วมีความสุขกับตัวเราและผู้ชมที่รักและชื่นชอบเราก็พอครับ ด้วยรักจาก FC จังหวัดสมุทรสาคร โอ้โหนะ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นข้อความชื่นชมน้องก็แล้วกันนะ พูดได้อย่างแบบ ซึ้งนะ การแสดงของน้องมันดีอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้จะมีคอมเมนต์ที่มาเปรียบเทียบนะ มาต่อว่าหรือมาเตะนะครับ ก็อยากให้น้องไม่ต้องสนใจนะคำพูดเหล่านั้นนะครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ คนดังอ่ะมันจะต้องมีคนพูดในเชิงลบนะ เพราะว่าจิตใจมนุษย์เราบนโลกนี้ มีหลากหลายนะร้อยพ่อพันแม่ความคิดต่างๆนานา ชีวิตแต่ละคนประสบพบเจอเหตุการณ์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจก็อยากให้น้องนะครับ เป็นตัวของตัวเองนะครับ เป็นแบบที่เคยเป็นและดีที่สุดแล้วนะครับ สิ่งที่น้องทำน่ะ มันหาใครมาเปรียบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า น้องต้นข้าวก็มีคนเดียวนะ ไม่มีใครที่มาแทนที่น้องได้อยู่แล้วนะครับ และเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นของพ่อแม่แม่ท่านต่อไปจะคิดเห็นอย่างไรกันนะครับ นี่คือวงดนตรีลูกทุ่งขนานแท้ การเล่นการร้องหางเครื่องเหมือนวงลูกทุ่ง 80 90 ไม่มีผิด สมควรแล้วที่เรียกหัวหน้าต้นข้าว นะ ท่านนี้ก็เรียกได้ว่าเปรียบเหมือน เพลงลูกทุ่งยุค 90 นะครับสำหรับ วงดนตรีสุปรียาเบนนะที่เล่นเมื่อคืน ซึ่ง เราก็เห็นด้วยนะ ผมก็เห็นด้วยนะ ผมดูแล้วโอ้โหมันมีเรื่องของ ดนตรีนะ มีแตรมีอะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่มันฟังแล้วมันโอ้นะมันเข้ากับ ดนตรีของลูกทุ่งมากๆนะที่น้องร้องนะครับ ก็ดูแล้วบรรยากาศมันดีมากๆ แล้วผู้ชมก็ เรียกได้ว่าหลายๆคนน่ะ ต่างยืนจ้องมองกันแบบเต็ม ด้านหน้าเวที เรียกได้ว่าโอ้โหหลายๆคนนะคงจะ ขนลุกนะก็เสียง เสียงดนตรีด้วยนะครับ การแสดงที่มันดีมากๆและสมบูรณ์นะสำหรับ งานที่ วัดโสภณารามนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ดูจากผู้ชมทั้งหน้าเวทีและผ่านทางไลฟ์สด มันคือทุกคำ ตอบของความฝันและสำหรับคำว่าศิลปินหนูแบบ 100% แล้วนะลูก นะ ก็เรียกได้ว่าน้องต้นข้าวอ่ะเป็นศิลปินที่มากความสามารถ ในวัยเพียง 13-14 ปีนะก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้ น้องอ่ะเก่งขึ้นทุกวันนะครับ ยิ่งดูน้องอ่ะการพัฒนาการของน้องอ่ะเก่งขึ้นเรื่อยๆ เห็นน้องอ่ะตั้งแต่ถ้าใครได้ดูน้องตั้งแต่แรกๆนะครับ การแสดงของน้องช่วงแรกๆน้องจะเป็นคน ที่ไม่ค่อยพูดเยอะมากนะครับ จะดูแบบ เด็กไร้เดียงสามากๆใสๆซื่อๆ พูดน้อยนะครับ พูดบ้างแต่ไม่ได้พูดเยอะและไม่ได้พูดเก่งขนาดนี้นะ แสดงร้องเพลงพูดคุยด้านหน้าเวที เป็นพิธีกร เองก็ได้นะครับร้องเพลงเองร้องเพลงคู่ เล่นกับพ่อแม่แฟนเพลงหน้าเวทีได้อย่างแบบดีมากๆนี่คือการแสดงของ นักร้องวัยเพียง13 ปี 14 ปีแต่มีความเป็นแบบ มืออาชีพเหมือนแบบคน นักร้องรุ่นใหญ่นะ รุ่นที่มีประสบการณ์ ผ่านชีวิตผ่านเวทีมาเยอะๆอะไรอย่างงี้นะ เห็นแล้วโอ้โหนะต้องยอมรับจริงๆกับน้องต้นข้าวนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นคอมเมนต์ดีๆนะที่มาแสดงความคิดเห็นก็เรียกได้ว่าก็เป็น คอมเมนต์ดีๆชื่นชมนะครับ ก็เรียกได้ว่างานเมื่อคืนก็ผ่านไปก็โอ้โหนะครับหลายๆคนก็ประทับใจแอดก็ประทับใจสุดๆนะครับ และเดี๋ยวเราลองมาดู งานต่อๆไปนะครับสำหรับวันที่19 เดือนมกราคม 2519 น้องมี 2 งานอีกแล้วนะครับ ช่วง 19:30 น.ร้านอาหารบ้านสวนคุณย่าประชาอุทิศ 72 แขวงทุ่งครุ เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร และ 21:30 น.งานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงปู่วัดราชรังสรรค์วัด คอกกระบือตำบลคอกกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ก็เรียกได้ว่าน้องต้นข้าวมีถึง2งานกันเลยสำหรับวันที่ 19 นะ ก็มาสมุทรสาครอีกแล้วเรียกได้ว่าพ่อแม่แฟนเพลงก็น่าจะได้ดูแบบจุใจหลังจากที่เมื่อคืน น้องไปทำการแสดงแล้วก็หลายคนก็น่าอยากอารมณ์ค้างนะอยากไปดูอีกอะไรอย่างนี้ก็ คืนนี้วันที่ 19 ก็เชิญชวนเลยก็แล้วกันนะครับพากันไปรับชมหน้าเวทีกันแบบเยอะ แบบนี้อีกนะครับเอาให้แตกกันไปเลยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ